โอ้โห บรรยากาศโคตรสวยเลย สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้มาที่จังหวัดเลยนะครับ ผมเห็นสถานที่ตรงนี้มันสวยงามมากเลยนะ ทางเส้นนี้ นี่ครับ จะมีภูเขา ที่ตรงที่ที่ผมอยู่นี่ก็เป็นอำเภอด่านซ้ายนะครับ ผมจะอยู่จังหวัดเลย ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ สวยๆ แถวนี้จะมีรถไถแบบนี้นะ เนี่ยเขากำลังขี่มาแล้วครับ นี่ครับ รถไถแบบนี้ สุดยอดเลย <laughs> มีหลังคาด้วย นั่นมาอีกแล้ว สุดยอดเลยครับ ภูเขาสูง อันนี้ผมไม่เคยมาสัมผัสภูเขาแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะครับนี่ เพิ่งจะเคยมาครั้งแรก นี่ครับ มาอีกแล้ว ไอ้รุ่นนี้ไม่ต้องมีหลังคานะเนี่ย เห็นไหม คนแถวนี้เขาจะใช้งานรถไถไปเนี่ย รถขนปูนนะ อันนี้ก็หลักกิโลนะครับ 89 โลเชียงคาน เนี่ย ที่ผมอยู่เนี่ยครับ โอเคครับ เราไปต่อกัน ข้างหน้า มีอะไรให้ดู เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครับ โอ้ ครับ ตรงนี้ ไอ้ข้ามตรงไปนี้ก็เป็นประเทศลาวเลยนะ ตรงนี้นะ ประเทศเพื่อนบ้านเราเลยครับ เนี่ยครับ ถนนตรงนี้ ภูเขานั้นเป็นของประเทศลาวนะครับ ไม่ใช่ของประเทศไทยนะ ถ้าเราข้ามไปตรงนั้นน่ะ นี่ครับ ตรงเนี้ย ข้ามน้ำไปก็เป็นประเทศลาวเลยครับ ข้ามน้ำไปใช่เลยครับ แต่ผมไม่กล้าข้ามไปเนาะ ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรก เป็นถนนติดชายแดนเลยนะครับตรงนี้ แต่ตรงนี้มันเป็นเหมือนบ่อขยะนะครับ ถ้าเลยไปนี่เป็นประเทศลาวเลยนะ เขตนี้ครับ เขตนี้ไปครับ ฝั่งน้ำน่ะก็เป็นของประเทศเพื่อนบ้านเรานะ มันจะมีรั้ว ไม่แน่ใจว่าเป็นฝั่งไหนนะ ไปต่อกันครับ เชียงคาน ฝั่งลาวเลยนะตรงนั้นนะ ดูจากแผนที่ ในแผนที่นะ อันนี้ก็เป็นสามแยกนะ ฝั่งนู้นเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานะ ฝั่งลาวนะครับ ฝั่งนู้นเลย อันนี้สุดเลยนะครับ อุทยานภูเรือข้างหน้า ประมาณนี้นะ คือตรงนั้นก็สวยนะครับ ตรงนั้นเป็นภูเขา ตรงนี้ก็จะมีสวนมะละกอนะครับ ตรงนี้ ซึ่งดูแล้วก็สวยงามนะ เขาทำแบบนี้ เท่าที่สังเกตก็น่าจะเป็นมะละกอที่แบบเอาไว้สำหรับตำส้มตำนะครับ เป็นยาวๆ แบบนี้ จะมีระบบน้ำด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีท่อเมน แล้วก็ท่อย่อย กระจายน้ำให้กับต้นมะละกอพวกนี้ครับ อันนี้คืออำเภอภูเรือนะครับ จังหวัดเลย นี่ครับ โอ้ แดดร้อน แดดร้อนครับตรงนี้ โอ้ นี่ก็ขึ้นเนินครับ ดันเนินแล้วครับตอนนี้ โอ้ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนเหวเลย เป็นทางขึ้นมา โอ้ ตรงนี้ชันนะครับ ตกลงไปนี่ สูงนะครับเนี่ย ผมก็ไม่เคยมาสัมผัสอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ ดูสิ ดูดิครับ สวยงามครับ สวยงาม ครั้งหนึ่งเราเคยมาที่นี่นะ ดูวิว ดูวิว สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ ฝ่าฝืนปรับ 5,000 บาท ตรงนี้เป็นวิวที่สวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้สวยมาก สวยจริงๆ นะ ไม่ได้โกหกเลยนะครับ <coughs> น้องขายอะไรครับ ขายอะไรครับเนี่ย
กาแฟค่ะ
กาแฟ ขายแก้วยังไง ยังไง
45 บาทค่ะ
45
ค่ะ
เอาแก้วหนึ่งนะ แต่ว่ามันมีอะไรบ้าง
เป็นกาแฟ แล้วก็เป็นชาเขียว ชาไทย โกโก้ แล้วก็นมชมพูค่ะ
อ๋อ เอากาแฟแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ
มีรสชาติเดียวใช่ไหมกาแฟ
ตามป้ายเลยค่ะ
มันมีเอสเปรสโซ่ไหม
มีค่ะ
โอ้ นี่ นี่เหรอ เอสเปรสโซ่ เอาเอสเปรสโซ่นะ
ได้ค่ะ
อันนี้ทำเองเหรอครับ
ทำเองค่ะ
ได้ไหม เป็นคนที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอำเภออะไรนะที่นี่
อำเภอวังสะพุงค่ะ
อ๋อ ตรงนี้คนมาเยอะไหม
ก็เยอะอยู่ค่ะ มันแล้วแต่วัน
ตอนมาตอนกลางคืนไม่เห็นอะไรเลย อันนี้ตอนกลับ อันนี้ตอนกลับแล้วก็เลยพอเห็น ภูหินกอง ขายคนเดียวเหรอครับ
ขายกับแม่ค่ะ แต่ว่าวันนี้แม่ไปซื้อของ
อ๋อ ขายมานานแล้วยัง
2-3 ปีแล้วค่ะ
กาแฟนี่เราเอามาจากไหน
ก็ปลูกเอง คั่วเอง
อ๋อ ปลูกเองอยู่บนภูเลยใช่ไหม
ค่ะ มีสวนค่ะ
อ๋อ แถวนี้เขาปลูกที่บนภูเขากันหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นทางลาดชันนะครับ เอียงมากๆ เลยนะ นี่ครับ เอียงมาก ชัน บ่ กินหยังก็อยู่ครับนี่
โอ้ย ต้มมาม่ามา กินน้ำตามา
โอ้ ครับ อยู่ผู้เดียวบ่ครับนี่
ผู้เดียว รถตายแล้วเขาไปซ่อมอยู่ พาโตเต็มอยู่
โอ้ นอนอยู่นี่เลยบ่ครับ
บ่ได้นอนหรอก พัก มื้อนี้จะได้นอน บ่ได้นอน เบิ่งก่อน จักหน่อยเขาก็มาหรอก
โอ้ รถอิหยังครับ
รถมอไซค์
อ๋อ
ที่หากันไปด้านซ้ายผู้เดียวมาจักได้ล่ะ
ครับ ผมมาเฮ็ดงาน ผมก็เลยผ่านมาแถวนี้
โอ้โห
ก็เลยจอดพักคราวหนึ่งคือกัน
จอดพักเลย
<laughs>
โอ้ รถมาตายอยู่นี่ดูก็หมอลำ มีแปดศพพุ่นนะเนี่ย
ฮะ
หมอลำ
รถ
หมอลำ รถบัส
คว่ำนะบ่
โอ้ มาตามกับหน้าหานี่เด้ เนี่ย มองหางเขานี่
โอ้
แต่ก่อนเป็นหน้าหา เขาบ่ได้โจกออก เดี๋ยวนี้เขาโจกแล้วเป็นหน้าหาแบบเนี้ย
มันไหลลง มันเบรกแตก
โอ้ เบรกบ่อยู่เลย หมอลำเต็มคันรถเรียบร้อย มันนี่สารคามมันเนี่ยมาตายอยู่นี่หรอ หกล้อ กินดองมาตั้งแต่นั่นไส้ผู้เดียวเนี่ย มากองกันนี่ รถอ้อยอีก หกล้ออีก
มันไหลลง
ไหลต่ำหน้าหาเลย
โอ้
มันลงเข้าไปก็มี
อ๋อ
แต่ว่าที่บังตานะ ที่หาเข้าไปแล้วก็
ครับ
รถพวกหมูก็มาตายอยู่นี่ ว่าเมียมาอีกสี่ตัว ว่าเมียตายเบิด
โอ้ ตอนนั้นเขายังบ่เฮ็ด ไม่ทำอะไรตรงนี้บ่ ยังบ่เฮ็ดอันนี้
อันนี้ <coughs> ห่างเส้นต่างหากเนี่ย เขาตัดเนี่ย <coughs> แต่ก่อนมันห่างเส้นเดียวลงนะ โค้งหักไซนะ <coughs> เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดใหม่แล้ว คันถ้าเบรกแตกเขาให้ขี่ขึ้นมา หักเข้ามาที่นี่ หักได้บ่เนาะ บ่ได้หรอก
บ่ได้ดอกเนาะ
บ่ได้ คันเบรกแตกแล้วมันเอาบ่อยู่หรอก
เอาบ่อยู่ คนตัดสินใจบ่ถูก
โอ้ย ตัดสินใจบ่ได้หรอก เฮ็ดไว้ซื่อเนาะ บ่เข้ามาหรอก
เห็นแต่ในคลิปนะ
เออ
อยู่ประเทศจีนนะ
เออ บ่ได้หรอก ถามว่าบ่ได้หรอก อันตราย ห่างไส้นะ เส้นเนี่ย งวดนี้บ่ได้ยังงวดนี้
นอนอยู่นี่นะ
เออ ได้บ่
นอนคนเดียวอีก
ตาก็มากรีดยางอยู่แถวนี้เลย
เก็บหยังเกาะ
กรีดยาง
กรีดยาง เออ ยางพารานี่บ่ เออ อ๋อ ครับ ครับ โอ้ นอนเอาเลขก็ได้เนาะ
เออ
เป็นตามานอน
โอ้ ร้อยศพเนาะ
เออ ร้อยศพ
โอ้ย มาอีกสี่ตัว ผัวเมียแก้วมังกรอีกคุณนะ โอ้ ตายหลายตายอยู่นะ คิดว่าร้อยศพเวอร์ไป คิดว่าจำไว้ให้โค้งร้อยศพ
ครับ ครับ
ให้เบิ่ง
โอ้ย อันนี้ตัวเบรกเนาะ
จำไว้โค้งร้อยศพอะ เป็นตาย้าน
เห็นแต่ตอนกลางคืนแล้วสวยๆ ไฟตรงนี้นะ มานะ เป็นทางขึ้นมาเนี่ย
แดงมุมาบมาเปิดแล้วนะมื้อน่ะ
เออ
ไฟเขาอะ
แบบที่พักรถบ่ เป็นทำที่พักรถเหรอตรงนั้น
อันมุ้งเอาศพไว้ก่อนนะ
บ่
มุ้งเต็นท์เขาเฮ็ดสำเร็จไว้นะ
อ๋อ
เต็นท์ปูนสำเร็จนะ
คอหักเบิดเนาะ
เออ แบบว่าเอาศพเรียนไว้ แล้วก็ว่ารถโรงพยาบาลเข้ามาเอา เนี่ย มุ้งตายไล่อย่างเนี้ย มุ้งเขาเฮ็ดคานเข้าไปเนี่ย ลงมา มันลงมาเนี่ย มันลงมา มันลงมาแล้วมันมีหน้าผาอยู่เนี่ย หน้าผาน้อย อีส่ำนี้เนาะ อีประมาณ 6-7 เมตร หน้าผานะ 6 เมตร 5-6 เมตรนี่นะ มามันก็โค้งหักซ้าย มันก็เอาบ่อยู่ มันก็ปูเข้า เออ เข้ามาเนาะ คิดว่ามีแปดศพสาวหมอลำอะ
โอ้
มันเป็น 100 กว่าแล้วเนี่ย 106 107 เขา
หลายคันเนาะ
เออ โอ้ย สารคาม ไปกินดองด้านซ้ายภูเรือมาเนาะ มาก็มาระเบิดกับนี้เนาะ เมาเด้ ผู้ขับก็ได้ ชอบเอาเป็นฝูงตัว ประมาณ 15 คน 20 คน ชอบเอาหมู่เลย เอาเป็นรถๆ เลย คนสองคนบ่ใครอยากเอา เอาเป็นหกหรือ 10 ขึ้นรถ
ก็สิเอาเนาะ เอาแต่ละเทื่อ
เอาแต่ละเทื่อเอาหนัก น้อยคนเฮียลาคูเนี่ย กลับมาทั้งสี่ตัวก็เป็นเท่าไหร่แล้ว หกเจ็ดเข้าแล้วเนี่ย
อากาศดีเนาะ
มาสี่ตัว ผัวกับเมียอีกนั่งมานำกันนะ มาตายอยู่นี่เบิด อ๋อ อันใดงามก็ให้ไปให้บ้านมึงเนี่ย โค้งร้อยศพของเรา ไปหรอก ให้เอาไปให้พี่น้องมึง โค้งร้อยศพของเรา มึงจอดรถให้หน้าตาเราบอกของเรา คนรู้จักกันหรอก
ครับ แบบชันเลย ขนาดรถขนวัวนะ นี่เชียนเกียร์ต่ำลงเลย อันนี้มันหมุนได้นะ